วันนี้จะมาแนะนำการลบโปรแกรมหรือถอนโปรแกรมที่มันติดตั้งเองในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเราออกนะ บางทีนะครับเราไป ลงโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ในงาน แต่เผอิญว่ามันมีโปรแกรมอื่นที่มันเสริมมานะครับ แล้วทีนี้บางท่านลบออกไม่เป็น ซึ่งทำให้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเราเนี่ยบางทีมันอาจจะกลายเป็นไวรัสนะครับ วิธีการลบทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำแบบช้าๆ ขั้นแรกเลยนะ ตัวนี้จะใช้ใน Windows 10 กับ 11 นะครับ ให้เราไปที่ This PC หรือ My Computer ของเรา ทีนี้สังเกตมุมขวาบนนะครับ ให้กดเข้าที่คอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ หรือมองหาคำว่า uninstall นะครับ and change โปรแกรมแบบเนี้ย พอเรากดเข้าไปเราจะเห็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องเราทั้งหมดเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ จะเรียงอยู่ตรงนี้เลย ทีนี้ให้เราสังเกตดูนะครับ โปรแกรมไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เช่นตัวนี้ ปกติตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ผมลงโปรแกรมติดตั้ง driver อัตโนมัตินะครับ มันจะแถมมาด้วยเลยเห็นไหมนะครับ 2 ตัวตัวนี้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะกลายเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการกวนคอมเราเลยนะครับ บางทีมันจะเด้งขึ้นเด้งลงตลอด วิธีการก็คือกด uninstall เลยครับนะจากนั้นกด yes ทีนี้พอกดเข้ามาบางคนว่ากดมาแล้วไปไหนไม่เป็น ให้มองหาคำว่า uninstall แบบนี้นะครับ uninstall away นะครับ ทีนี้มันถามว่าเราจะลบเพราะสาเหตุอะไร ให้เรากด uninstall เลยหรือ continue นะตัวนี้ continue continue ก็คือต่อไปนะครับนะตัวโปรแกรมตัวคอมของเราก็จะทำการลบโปรแกรมนี้นะครับ ตัวนี้มันเด้งมาให้กดโอเคก็กดโอเคไปนะไปแล้วหนึ่งโปรแกรมเห็นไหมนะครับ ตัวไหนอีกที่เราไม่ต้องการก็คลิกใส่ครับดูนะลองเลื่อนดูนะครับนี่ตัวนี้ไม่ได้โหลดมา มาจากไหนไม่รู้คลิกใส่ครับ แล้วกด uninstall ตัวนี้เห็นไหมกดแบบนี้เลยนะครับ แล้วกด yes นะครับ ทีนี้มันจะถามว่าเราต้องการลบใช่ไหมก็กดตกลงนะครับ อ่านก่อนนะครับ ตกลงถอนลบติดตั้งเลย คือโปรแกรมไหนที่เราคลิกใส่แล้วมันมีคำว่า uninstall คือโปรแกรมนั้นลบได้นะ แต่ถ้าเราคลิกใส่แล้วมันไม่ขึ้น มันเป็นสีเทา แสดงว่าโปรแกรมนั้นมันมากับคอมนะ มันจะลบไม่ได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมอีกตัวหนึ่งนะครับ บางทีโปรแกรมพวกนี้มันทำงานอยู่พื้นหลังนะครับ มันดักจับข้อมูลคอมเราก็มีนะครับ โดยเฉพาะพวกโปรแกรมฟรีแวร์ พวกแอนตี้ไวรัสพวกนี้นะครับ ที่มันแถมมาอัตโนมัติอะ พวกนี้มันจะเป็นสปายแวร์นะ มันจะดักจับข้อมูล โดยเฉพาะพวกรหัส พวกอะไรต่างๆในคอมเรานะครับ โดยเฉพาะหลายท่านชอบโปรแกรมฟรีนะครับ โปรแกรมฟรีต่างๆนะครับโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กด finish ถ้าขึ้นแบบนี้ มันถามว่าเราต้องการล้างเครื่องด้วยไหม ก็กด no นะ กด restart นะ แล้วก็ไม่ต้อง restart นะครับ ต้องอ่านก่อน ADB ตัวนี้ไม่เอาก็ลบออกนะครับ สังเกตได้ง่าย ถ้าตัวไหนคลิกใส่แล้วมี uninstall คือลบได้นะครับ โอเคนะครับ จะเห็นว่ามีหลายตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือพวก Rav antivirus นะ หลายท่านจะเจอนะครับ ผมรีโมทไปปลดรหัสปลด Gmail ให้เนี่ย บางทีไปเจอโปรแกรมพวกนี้มันจะบล็อกเลยนะครับ ซึ่งมันมาเองอะนะครับ ตัวนี้โปรแกรม Driver Booster นะครับ ตัวนี้ผมลงเองนะ เพื่อใช้ในการติดตั้ง Driver หลังจากเราลงเสร็จเราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับตัวนี้ ซึ่งโปรแกรมพวกนี้แหละครับ มันก็จะมีของแถมมาด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ลองไล่ลบไปนะครับ ไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ Feedback ครับ ลองดูดิ ลบได้ไหม ลบได้นะครับ ถ้าขึ้น uninstall ก็คือลบได้ โอเค ถ้าคอมเรามีโปรแกรมไหนที่เราดูแล้วนะครับ เราไม่ได้ติดตั้งเองอะนะ แล้วบางทีมันโชว์ขึ้นมาตลอดนะครับ โปรแกรมนั้นแหละครับ เป็นสปายแวร์ หรือเป็นพวกไวรัสที่มันจะมากวนเราอะนะครับ ส่วนใหญ่โปรแกรมพวกนี้มันจะดักจับข้อมูลนะครับ เราถอนได้เราก็ถอนไปเลย โอเค ตอนนี้ก็กดลบนะครับ แต่ถ้าตัวไหนเราใช้อยู่เราไม่ได้ เราติดตั้งเองเราก็ไม่ต้องลบนะ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้มันควบคุมหน้าจอเดสก์ท็อปเลย นะครับ กดลบ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมยังโชว์อยู่ถูกลบไปแล้ว โอเค ตอนนี้รอนะครับ รอให้มันทำการลบ โดยเฉพาะพวกโปรแกรมที่ทำงานพื้นหลังเนี่ยครับ สำคัญเลย พวกนี้จะดักจับข้อมูลโดยเฉพาะ แนะนำว่าแอนตี้ไวรัสในคอมเราให้เปิดใช้งานไว้ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับโปรแกรมพวกปลดล็อกอะไรต่างๆนะครับ เปิดไว้เลย มันจะช่วยบล็อก การทำงานของโปรแกรมที่มันดักจับข้อมูลได้นะครับ แอนตี้ไวรัสของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตอนนี้ดีสุดก็ Defender Windows Defender ที่มาพร้อมคอมตัวนั้นดีสุดแล้วครับ ไม่ต้องไปลงเพิ่ม นะครับ ทำงานได้ดีแล้วของ Microsoft แต่ก่อนต้องได้ติดตั้งนะ ต้องติดตั้งโน้ต ต้องติดตั้ง โปรแกรม Norton โปรแกรม McAfee พวกนี้แต่ก่อน แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วครับ โปรแกรมที่มาพร้อมคอมดีแล้ว ตัวนี้ก็ไล่ลบไปนะครับ ตัวหนึ่ง โอเค หลังจากเราลบเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ แนะนำว่าให้รีสตาร์ทคอม1รอบนะครับ เพื่อเคลียร์ไฟล์ขยะนะครับ ที่มันยังหลงเหลืออยู่นะ ตอนนี้เราก็ลองไล่ลบไปได้ไหม ตัวนี้มาจากไหนไม่รู้นะครับ โปรแกรม VPN นะครับ VPN เนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนเกี่ยวกับพวกเส้นทางของอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ระบุตำแหน่งประมาณนี้นะ Sigma Plus Sigma Plus นี่ก็ใช้ในการปลดล็อกนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ ผมจะลบออกนะครับ เราลบออกเลย โอเค นะครับ ไล่เช็คไป โอเค ตัวไหนอีก นี่ USB Over Network นะ โอเค ลบออก มันถามว่าจะรีสตาร์ทไหม เราดูก่อนแล้วก็ค่อยกดนะครับ บางทีไปกดปุ๊บมันจะรีสตาร์ทนะ โอเค ตัวไหนอีก หมดแล้วนะครับ ตัวไหนไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ เช่นตัวนี้ Exhaust ตัวนี้เป็นโปรแกรมปลดล็อกนะที่ได้มา โอเคครับ ก็น่าจะหมดละ จากนั้นเราก็ทำการรีสตาร์ทมือถือสักไอคอมเราสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเคลียร์ปัญหาเคลียร์พวกไฟล์ขยะเนี่ย โปรแกรมที่มันโชว์อยู่ไม่ถูกลบไป ไอคอนเรามันไม่เรียงก็จัดเรียงใหม่ โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูจุดนี้ โปรแกรมที่เคยโชว์อยู่ ตอนนี้ก็หายไปเรียบร้อยละ จากนั้นเราก็เปิดแอนตี้ไวรัสของเรานะครับ นี่เปิดแอนตี้ไวรัสตรงนี้นะครับ Windows Defender กดเมือง Setting นะครับ ตัวนี้ กดเปิดเลย มันจะได้บล็อกพวกโปรแกรมต่างๆที่มันทำงานดักจับข้อมูลเรานะครับ โอเค โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เอาไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ